แม่นเหมือนตาเห็น เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิดัง เตือนจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ ในรอบประวัติศาสตร์ ดีเดย์ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้คนจะอพยพ ย้ายไปอยู่ที่เขาใหญ่ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ ที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิที่โด่งดัง สายกรรมฐาน แห่งวัดป่าพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งยังสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดัง ต่างพากันมากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากอีกด้วย โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยะ วาระที่สอง ซึ่งในวันนั้นนะครับ หลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงานว่า ให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนจะหนีแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเอง ที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปี บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบห้า ปี ก่อนอุปสมบทเป็นพระมหานิกาย เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งมุ่งมั่นศึกษาปริยัติ จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรมหกประโยค และได้รับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงโปรดเกล้าให้พลอากาศตรีสุพิชัย สุนทรปุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง อัญเชิญเครื่องไทยธรรม และผ้าไตรพระราชทาน ถวายแด่พระราชวัฒนธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา เนื่องในโอกาสพิธีฉลองการตั้งวัดพระธาตุหมื่นหินอีกด้วย หลวงพ่อท่านเจ้าคุณวรา ก็ได้มีการเตือนว่าปี หกแปด ระวังการหลอกลวงครั้งใหญ่ ภัยพิบัติ น้ำ ไฟ ยังรุนแรงอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยยังวางใจไม่ได้ สำหรับเจ้าคุณวรา ปุญญวโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก เตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องระวัง คอลเซ็นเตอร์จะระบาดมากขึ้น คนไทยอย่าปล้นกันเอง ชวนลงทุน คอลเซ็นเตอร์ ประเทศชาติจะเดือดร้อน หยุดโลภ ต้องรู้จักพอ ยาเสพติดจะเข้ามามากที่สุด และความสามัคคีแตกแยก ภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรง และไฟยังห้ามไม่ได้ เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านปี หกแปด เรื่องแรกที่ท่านเจ้าคุณวราได้เตือนนะครับ คำเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยปล้นไทย คอลเซ็นเตอร์ แชร์ลูกโซ่ ระวังจะมีหลักสูตรใหม่ กลยุทธ์เรียกเก็บเงินใหม่ พาคนไปลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศ ปีหน้าภัยรอบนอกมามากกว่าเมืองไทย อิสราเอล ฮามาส ปาเลสไตน์ รบกัน อย่าพาคนไปตาย ประเทศเราเงินมี แต่ไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน กิเลสมีกันทุกคน โลภมากเจ็บมาก ถ้าไม่โลภไม่เจ็บ ประเทศไทยขาดตัวสร้างสรรค์และพัฒนา เอาคนไม่โกงมาบริหารประเทศ การสวดมนต์ไหว้พระ ศีลห้า สิ่งชั่วร้ายจะไม่เกิดกับตัวเอง คอลเซ็นเตอร์ ติดตามไปทุกภพชาติ เปรตมาเกิด กินไม่รู้จักพอ กรรมเขายังมาไม่ถึง แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ ถ้าบอกว่าไม่รู้ ก็ทำแต่ความชั่วไง ทำแต่ความเห็นแก่ตัว ตายไปยังระลึกกับความชั่วอยู่เลย ติดตามไปทุกภพทุกชาติ ปีหน้าระบาดมาก หลอกคนแก่ หลอกครู พวกนี้กุศโลบายเยอะ ปรับฮวงจุ้ยเหยื่อมิจฉาชีพ พระบางองค์บวชมาแล้ว พระ หมอดูเรียกเงินเรียกทอง ปรับบ้าน ดูฮวงจุ้ย เชิญไปดูบ้าน ของมันดีอยู่แล้ว อย่าไปดิ้นรนเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเลย พระอาจารย์ทักตลอด มาวัดเอาสติ เอาจิตมาหรือเปล่า อย่าเป็นเหยื่อพวกนี้เลย บางคนนิมนต์อาตมาไปดูบ้าน ไปดูได้ แต่ให้แก้อะไร ไม่แก้ ดูตัวเองดีกว่า ขโมยดวงได้ไหม ถามว่ามีการขโมยดวงหรือไม่ ขโมยดวงไม่มี ไม่มี ดวงคนเราขโมยกันไม่ได้ ขโมยดวงได้ต้องขโมยชีวิตได้ ขโมยดวงได้ ต้องขโมยตังในกระเป๋าได้ อุปโลกขึ้นมา อย่าปรุงแต่งให้มันเลอะเทอะเลย วัตถุปลุกเสก อย่าไปยึดติดเลยวัตถุมงคล อย่าติดเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังฆังสรณังคัจฉามิ พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา บุพการีอย่าทิ้ง มีเมตตากับคนใกล้ตัวของเรา ครอบครัวดูแลกันดี จะมีความสุข การหลอกลวง ความก้าวหน้า วัดเปลี่ยนตามยุคสมัย วัดโพธิ์ทอง พระมีหน้าที่สอนหนังสือเด็ก คนที่มาวัด เขามีความทุกข์ เราก็ชี้ทางสว่างให้เขา อะไรที่เหมาะที่ควร เราอย่าไปหลอกลวงเขา คนที่เขาไหว้พระ หรือมาเหยียบที่วัด เขาเป็นมงคลแล้ว เปลี่ยนตามยุคสมัย แต่ต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ไม้แก่มันดัดยาก ต้นไม้ที่ตายแล้ว ไม่มีวันจะแตกกิ่งก้านแล้ว สิ่งเกิดใหม่ที่เราต้องให้ความสำคัญ นั่นคือเยาวชน นิสิต คนทำมาหากิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตือนน้ำยังมาเยอะ ระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ น้ำยังมาเยอะ ปีมะเสงธาตุทอง อุทกภัยยังไม่หมด น้ำเยอะ เชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพาน อย่าอยู่ในความประมาท ถนนที่ทรุดยังมีอีกเยอะ ปีหน้าพญานาคให้น้ำ แต่พญานาคตาบอดสองตัว เป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ควรประมาททั่วโลก ปีหน้าน้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้ เราควรป้องกันไว้ก่อน อย่าเสพติด โรคเกี่ยวกับยุงลาย ไข้หวัดชนิดหนึ่ง แต่เป็นไวหายไว อีกอย่างโรคไข้เลือดออก กินปิ้งย่างระวังมะเร็ง ชีวิตเรามีค่านะ ยาปลอม อาหารเสริมผิดกฎหมาย รัฐบาลควรจะคุ้มครอง ตรวจสอบปราบปรามป้องกัน ระบบทางเดินหายใจ ฝุ่น ควัน ภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะ ถามว่าไฟยังมีไหม มีแน่นอน ปีหน้าจะเผามากกว่าปีนี้นะ เป็นหนี้เป็นสิน วางเพลิงเผาโรงงาน เผาตึกอาคาร ฝากรัฐบาลดูแลทางใต้หน่อย ภัยทางใต้จะมี ต้องมีการเยียวยาทางด้านจิตใจ ให้ความรู้เขา และกัญชาจะกลับมาอีก ที่ปลูกที่ลงทุนกันไว้ รัฐบาลมีเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนหัวอีก เฝ้าระวังปี หกแปด เหตุการณ์สลด อาทิรถบัสไฟไหม้ จะมีมาก อย่าอยู่ในความเคยชิน ต้องพัฒนา การตรวจสภาพก็ใช่ และกฎระเบียบไฟเขียวไฟแดงด้วย รถไฟฟ้าคือระบบที่ต้องแก้ไขอีกเยอะ ยุคสมัยของเงินยัดปาก ในอนาคต สี่ ปี รัฐบาลจะไม่ครบ ประชาชนรับไม่ได้ ประเทศชาติไม่ขับเคลื่อน พูดไปแล้วไม่ทำ ดูปากท้องของคนในชาติก่อน คดีเยอะมาก พี่น้องฆ่ากันเอง คดีเยอะมาก ผู้พิพากษาทำงานไม่ทัน เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรม บุคคลมีชื่อเสียง ทนาย ตำรวจ ศาสนา คุณธรรมน้อยลง ศีลธรรมน้อยลง คุณธรรมไม่มี เวรกรรมมีจริง อย่าติดในอำนาจ ควรจะรู้ในสิ่งที่ดี ไทยควรส่งเสริมไทย การทำงานของพรีเซนเตอร์ ผู้เชิญชวน ดาราก็ควรจะมีคุณธรรม และน้ำใจที่ดี มองภาพพจน์ในแง่ดี ส่งเสริมคนให้เป็นคนดี อย่าส่งเสริมให้คนเป็นคนชั่ว ศิลปินดารา อาตมาก็เคยถูกเชิญไปพูด ให้คนมาลงทุน กู้หนี้ยืมสินมาลงทุน ใจโยมบาปมากนะ บาปคนเดียวไม่พอ บอสก็เตือนแล้ว ดาราหลายคนก็เตือนแล้ว อาหารเสริม นิมนต์ไป อาหารตัวนี้ดีไหม ท่านช่วยพูดพรีเซนต์ คุยโฆษณาให้หน่อย อาตมาบอกทำไม่ได้ ผมไม่อยากหลอกคน ถ้าเขาเจ็บป่วยมา เราบาปด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระคู่บ้านคู่เมือง หนึ่ง พระแก้วมรกต สอง พระพุทธโสธร สาม พระพุทธชินราช สี่ หลวงปู่ทวด ห้า เทพ อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าคุณวรากล่าวตบท้าย เราเจริญพุทธมนต์ บูชาได้แต่อย่าหลง จงมองท่านไม่ใช่วัตถุ ปลุกเสกหรือไม่ คนเรามีถวยเทพรักษา คนเรามีวิบากกรรม เศษกรรม อย่าให้เศษกรรมติดตามเรามาเลย อะไรที่ควรบูชา เรามีพญาสุบรรณ เป็นเทพเจ้าแห่งความรุ่งเรือง เทพแห่งโชคลาภ คนที่รู้จักดีชั่ว กตัญญูต่อบิดามารดา ท่านจะให้แก้วสารพัดนึก เรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ